เล่นปกติไม่ได้เหรอมันต้องรอดเหรอ
ไม่มันแย่งนาฬิกากัน
อ๋อมันแย่งนาฬิกากันต้องเล่นในเซิร์ฟวีดีกว่าใช่ไหม
ใช่เล่นในเซิร์ฟวีดีกว่าพี่เล่นไม่ถึงหนึ่งนาทีอะเสร็จเลย
โอเคพี่ต้องทำไงต่อนี่ไง quest จะต้องหาสามนาฬิกาสามอันให้หน้า
กดอันนี้ ที่ ใช่
handsome นี้
เนี่ยพี่พี่เห็นพี่เห็นรูปจอยเกมข้างบนปะ
เออ
นั่นแหละคือสูตร <laughs> พี่สามารถทำได้รวดเร็วได้เพราะอันนี้
โอ้ใช่เหรองั้นพี่ก็ set map ได้เลยปะ
ใช่ ใช่ set map ได้เลย เนี่ยแล้วพี่ก็เก็บนาฬิกาเก็บเสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็กด N แล้วก็จบเลยไปส่ง
ไหนวะนาฬิกากด N
พี่กด N ได้ปะเนี่ยนาฬิกา ถ้าพี่เล่นด่านน้ำมันอ่ะพี่พี่กดอันข้างบนใช่แล้วกด N เลย
กด N
ใช่แล้วพี่ก็เอาไปส่ง
โอเคพี่เอาไปส่งแล้วอันนึง
แล้วพี่ก็แล้วพี่ก็เล่นเนี้ยวนไปวนมาแนะนำให้พี่เล่นด่านปั๊มน้ำมันดีกว่าใช่อันนี้ มันจะเห็นนาฬิกาง่ายกว่าพี่
เฮ้ยน้ำด้านซ้ายมีนาฬิกาหนึ่งไปเก็บอันซ้าย
มันมีสามอันนะด่านนึงอ่ะ
ไม่ พี่ ถ้าพี่อยากได้เงินเยอะๆพี่ต้องวางโต๊ะอันหนึ่งแล้วก็วางเก้าอี้ล้อมรอบเป็นสี่เหลี่ยมลูกค้ามันจะมาเยอะ
เนี่ยผมก็เล่นเนี้ยวนไปวนมาสามรอบ เนี่ยเสร็จจะเสร็จแล้วเนี่ย
โอเคน้ำมันมีอีกอันนึงอยู่บนหลังคานะ
เอ่อ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเอาอันหลังคาเองน้ำไปเอาในบ้านแล้วก็นอกบ้านอ่ะ
เฮ้ยพี่แน็ก
อ่าพี่ได้ครบแล้วน้ำเสร็จยังอ๋อเก็บได้ทีละอันโอเค N โอ้ของพี่ของพี่เสร็จแล้วพี่กำลังจะเอาไปส่ง
อืม
โอเค ได้เบสแล้วไอ้นี่ไม่หมวกแล้วเย่แมตช์ต่อไป Restaurant Tycoon สองโอเคพี่กด play
ใช่ อ่ะเคลมเลยร้อยหนึ่ง
เคลมเลยเค็มเลยสร้างบ้านเลยเฮีย
ใช่แล้วพี่กดอีเวนต์ไว้ไหมทำอะไรบ้าง
อ๋ออีเวนต์
แล้วกด view quest
โอ้
ไม่ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้กดกากบาทอ่ะย้อนย้อนกลับใช่แล้ว
โอ้
view quest ว่าไม่ทำอะไรบ้างอ่ะฮะเนี่ยของอีเวนต์ทำให้ครบสามอัน
โอ้สามอันนี้บายบันนี่อันเนี้ยต้องซื้ออันเนี้ยคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ สิบเอ็ดอัน
บายบายบันนี่อ่าฮะ
เฮ้ยพี่มีด้วยเหรอวะ ต้องเก็บไข่ร้อยฟอง
ใช่ จากที่จากที่ลูกค้ามันสั่งอ่ะ
ใช่
มันต้องเมนูเฉพาะเมนูอีสเตอร์เนี่ย
แล้วพี่ต้องทำยังไงอ่ะ
พี่ก็เสิร์ฟไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็เสิร์ฟไปเรื่อยๆจนกว่าลูกค้ามันจะสั่งอ่ะไปวางโต๊ะวางโต๊ะให้ลูกค้านั่งก่อนดิ
พี่
ไหนต้องจะวางอะไรนะ
พี่ต้องไปคลิกที่ลูกค้าไปคลิกที่ลูกค้า
รับรับลูกค้าเลยคลิกที่ลูกค้า ให้ลูกค้าเข้าไปนั่ง
คลิกที่ฟอร์มข้อความอ่ะใช่
คลิกตัวไหนก็ได้
นี่ไง ตัวไหนก็ได้ที่มันมีสองคนเออ
สักอัน คลิก เออนี่
ใช่
ลูกค้ามาละ
แล้วลูกค้ามันก็จำ
ลูก
เฮ้ย
ลูกค้ามันเดินเข้ามาเองไม่ได้
เออทำไมวะต้องรับด้วย
พี่โอม แบบเออแบบบ้านนี้ลูกค้ามันเดินเข้ามาเองเลือกโต๊ะไม่ได้ผม
ก็ต้องรับไง รอมันสั่งอาหาร
นี่ไง
เนี่ยสั่งแล้วแล้วพี่ก็กดใช่คลิก
กดรับกดรับออเดอร์
พี่รับออเดอร์มาแล้ว
แล้วก็มาทำแล้วก็มาทำกุ๊ก
ใช่แล้ว E ตรงนี้รับเมนูแล้วก็ทำอาหาร
นี่แล้วก็ทำอาหาร
วันนี้มันใหม่มากสำหรับพี่นะเนี่ยพี่ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
คลิกเพื่อหั่นผลไม้หั่นมะเขือเทศใช่
โอ้พี่ได้ชีสเบอร์เกอร์ไปแล้วอันนึง
ไม่คลิกที่อาหารก็ได้
ไม่ได้
คลิกได้ไหม
เอาได้
ได้ได้ได้
คลิกได้คลิกได้
อ่ะ
แล้วก็ไปเสิร์ฟ
เอาไปเลยสัตว์มากูมาแล้ว My Restaurant Worker กูไม่มี
เอาเบียร์ยังมีเมนูเดียว
แล้วนี่ใครเนี่ยเออนี่ดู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 เป็นยังไงซอย simulator น้อง
เฮ้ยพี่ไอ้หรือว่ามันเอา Robux จากไลฟ์พี่เป็นเซนเซอร์กัญชาใส่วะ
เออนั่นดีเออเออเออเนี่ยมันดับแล้ว
โอ้โห เฮ้ยอันนี้อันนี้คืออะไร
ได้เก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ใครใครใครเห็นไหมเก็บได้ถึงร้อยฟอง
เฮ้ยได้สี่อันโอเคสวัสดีครับคนสั่งอาหารคุณอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับสุดสวยเฮ้ยพี่มันมันอยากกินอะไรไม่รู้มันอยากกินยาพิษเฮ้ยไอ้หนุ่มนั่นมันมอง
ร้อย เก็บตังค์ auto
เด็กมาเด็กมาเด็กมาเฮ้ยเฮ้ยลืมไข่ลืมไข่
แล้วพี่
เฮ้ยได้ร้อยกว่าอันแล้วโอเคได้เมดได้เมดมาแล้วไปมาต่อไปก่อน Buy of Hell โอเคแล้วคนอื่นเข้ามาได้ด้วยไหม
ได้ดิเพราะเราเข้าได้ทุกคนก็ต้องเข้าได้นะ
โอเค
เดี๋ยวแค่เล่นให้ผ่านแล้วก็จบเลย
เพื่อไอ้เปิดให้เป็นก่อน เล่นได้ผ่านก็แค่นั้นแหละนั่นน่ะได้ได้แบบได้แบบที่
โอเค
มันมันจะจำกัดเวลาด้วยถ้าพี่เล่นไม่ทันเวลาพี่ก็ออกเซิ
ต้องการน่ะ
อันอันอัน
ร์ฟแล้วเข้าใหม่
อันนี้คือเล่นได้เลยวะเนี่ย
เออเล่นได้เลย
ใช่เล่นได้เลย
อุ้ยตาย
เอ้า ไม่มีรูตรงนี้เฉย
Two thousand years later.
แต่ผมไม่ได้เติมผมรีเซิร์ฟแล้วก็เข้าใหม่
เนี่ย ผมก็ไม่ได้เดิม
มันผ่านมันได้แม่ไอ้ปอบเปียะ
เนี่ยพี่ผ่านแล้วนะไม่เห็นต้องเติมเลย
เอออิน
เออ แล้วทำไมมันเจอด่านแบบนั้นอ่ะ
ได้เบรกไปแล้วใช่ไหมได้เบรกแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ได้ได้แล้วได้แล้ว
จะเป็นแล้ว the best แล้วเฟรนทำเนี่ยไออวตารคาแรค
แบบนี้จบ แค่ตอนล็อกออต้าทำอะไร
ใช่มันให้มันให้เลือกทีมแล้วก็สู้กัน
ได้ชนะให้ทีมเราชนะ
สู้กันเฉย
มัน อารมณ์คล้ายๆกับเบสบอลแต่ไม่ต้องตีเตียงมันตีกันเองอะ
สู้กัน
เฮ้ยโหวตอะไรวะเนี่ย
ให้เลือกทีม
ทีม deathmatch น่ะจะดีกว่า
ทีมนั่นแหละ พี่ไอ้อันนี้เลือกทีมเลือกทีมแล้วเราอยู่คือบอกเราชนะเลย
โอเคเขาบอกชนะ
พี่อยู่
มันอยู่ไอตัวฟ้าฟ้า
เสมอ
อ่า
ชนะ
this team has too many player เลือกทีมอื่นเลยนี่
เฮ้ยอันนี้เราตีกันเองไม่ได้ถูกป่ะ
ฟันเลยฟันเลย
เอาสีแดง
นายเลือดพี่ก็ชนะอยู่แล้วถ้าฟันอะ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไล่ไล่ไล่
ไปหน่อยต้อย
ชนะแล้วเย่
เยี่ยจบแล้ว
ได้เบรกไปแล้วไปแบบต่อไปกันมี Cheese Tower Defense เหรอโอเคไปลุย โอเคมิสเตอร์เมา อะไรเนี่ยเนี่ย summon เราต้องมา summon ก่อนนะ
มันให้พี่สุ่มใช่ซัมบอนตัวเดียวพี่ก็ผ่านแล้ว
โอเคกูได้หนูหนูนักต่อยมานี่นี่หนูรถถังเฮ้ยกูมีหนูวิ่งตามเลยน้องแล้วมันให้พี่เล่นคนเดียวเหรอ
ตัวเดียวก็เล่นได้ใช่ตัวเดียวก็เล่นได้แล้วถ่ายอินดิแต่พี่ต้องวางดีๆอ่ะ
วางตรงเนี้ย
วางตรงกลางเลย
มับก็ให้มาเลยอืม
ใช่
ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมต่อยน้องมาเด้มาเด้โหมันไม่มันไม่กล้ามา
อัพเลย
เออ เราต้องเล่นถึง wave อะไรเนี่ยอันนี้คือให้มันเล่นทำอะไรมาเนี่ย
ก็เอาชนะแค่นั้นแค่ผ่าน
อ๋ออันนี้คือผ่านอันนี้คืออีเวนต์เหรอ
ไม่รู้เว็บ ใช่ไม่ให้เล่นด่านไหนก็ได้อะพี่
Two thousand years later.
เผื่อจะมีบอสงอกมาอีกตัว
อ๋อไม่ใช่ละ
มันเป็นไข่อ่ะ
ใคร
สบาย
บอลวางใคร
เย
เนี่ยชนะละผ่าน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 
้ได้เบสมาแล้ว Steep Step Hunt ไม่ต้องทำไงอะโอมอัน
สเต็ป เลย
ไม่พี่
เนี้ย
มันให้เก็บไอ้ก้อนดำๆเนี่ยไอ้ก้อนดำๆที่พี่แน็กอยู่ข้างหลังพี่แน็กอะ
แล้วพี่แล้วแล้วพี่ต้องทำไง
ปีน ไต่บันไดขึ้นเรื่อยๆพี่ต้องรับ quest กับไอ้ไอ้ผมดำพี่ต้องเข้าประตู The Hunt อ่านี่ก็เนี่ย The Hunt พี่คุยกับไอ้ผมดำนี่กัน คุยเสร็จอ่ะฮะคุยไปเรื่อยๆมันจะให้อะไรอะไรต่ออะไร
โอ้ I can help
ไอ้ไอ้แล้วพี่ก็ต้องไปหาไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ก้อนดำๆอะที่ผมบอกอะ
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะพี่พี่ต้องปีนเลยใช่ไหม
เอามา ใช่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะเป็นก้อนดำๆปนน้ำเงินอะแซมน้ำเงินหน่อย
เอาจัด
มาเลยครับ
โอ้
ๆเฮ้ย
อ่า ต้องเอียงตัวครับ
จ่าย จ่ายบัตรเพื่อเรียกบันได
ใช่
<laughs> กลับมาพี่ต้องหันข้างหันหันหน้าเข้ากำแพงพี่อ่ะฮะแล้วก็ให้มันเหลื่อมๆใช่หันข้างเออ
ใช่ ไม่
เอา
เฮ้ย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  cutscene เฉยว้าว cutscene ได้เบสมาแล้ว
มันวิ่งเก็บวิ่งเก็บ
ไม่ยากครับ
อ้าว
ให้เก็บ
วิ่งเก็บแชทอย่างเดียว
งั้นเข้างั้นเข้า map map Sonic เลย
แต่นาน
มันให้ให้เก็บนั้นร้อยลูกเอง
ใช
เลี่ยง map ผีพี่ต้องทำอะไร
่
อุ้ยอุ้ย
ให้เก็บอ่า
พี่เก็บเก็บไอ้ก้อนสีลุงๆอ่ะ
ใช่ ประมาณ หนึ่งร้อย ชิ้น
ก้อนสีลุงลุงอยู่ตรงไหนนะเนี่ยเหรอ
มันจะอยู่ทั่วแมปพี่
ใช่
หนึ่งร้อยชิ้นแล้วพี่พี่จะรู้ได้ไงไหนลุงวะเนี่ย
ไอ้ที่เป็นรุ้ง
มันมันจะก้อนใหญ่ๆเลยพี่
ๆอะ
ก้อนขี้สีลุงอ่ะ
อย่างเงี้ยนะ
เย่ได้หนึ่งร้อยอันแล้ว
เอ้ยบันไดใคร
คิว หนึ่งอันโหได้หนึ่งร้อยอันไหนตั้งหนึ่งร้อยอันนะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย โดดลงไปได้ไหม
ล่างสุด
ครบแล้วไหนดูหน่อยเซว่าเบสได้หรือยังนะจ๊ะได้ไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราไป map ต่อไปกัน
เอ้ยทำโปรเจกต์สแมัชเดไอที่มันเป็นนินจา
โอเค มาพอเพียงพี่ต้องทำไง
เพเลยแพ้
กดเพย์ ไปตรงกลางแมป
ถ้าจำไม่ผิดนะผมตีดัมมี่ไปเรื่อยๆอ่ะประมาณสักห้านาทีมันจะมีไข่ดอก
drop จากไอ้นี่เหรอตีไปเรื่อยๆ
ต้องตีตลอดก็ได้นะ ตีสัก
อ๋อคือหลักๆคือให้รอใช่ไหม
ใช่
Five minutes later.
นี่ไงเอ็กฮันสปาวคือตรงไหนอ่ะมันนั่นไง โอเคพี่มาเก็บแล้วได้เบสจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
อ้าว map ต่อไปนี่เลยเนี่ย Livetopia เนี่ย
เอาอันนั้นเลยก็ได้อันนั้นก็ง่าย
เฮ้สิ่งที่พี่ต้องทำคืออะไรครับน้องพอเพียงมันไม่เห็นมีอะไรบอกเลย
รอแป๊บมีให้กดเวทเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
นี่ไง yes
เจ็ดเลยเอ้ยตามลูกศรมาเลยแพ้
โอเคไปตามลูกศรเดี๋ยวซ้ายซ้าย
ซ้าย
ตรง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 อ๋อนี่ไงถึงแล้ว
วาง
วางกล่อง
วางแบบ
หยิบค้อนทุบกล่อง
ไอ้ค้อนทุบ
มาพอเพียง
วาง
ต้องเดินต้องไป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  save อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ่ะหักซ้ายนิดนึงอ่ะตรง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 
เออ อ๋อ
แม่พอเพียงสบายใจจังพี่เป็นปลาอยู่ข้างล่างนี้ แต่ปลาพี่ไม่ถาวรนะมีมีหยุดด้วย โอเค พี่ต้องทำไง Get your own house open treasure พี่จะต้องไปที่บ้านพี่
เอย พี่ไอต้องเสกบ้านไอ้ขวานั่นแหละสักบ้านหลังนึงแล้วก็สร้างเลย
โอเค พี่สร้างบ้านแล้ว
ไอ้ในบ้านแล้วก็เอาไอ้ตู้เซฟมาเปิด รอหนึ่งนาที
แงะเซฟเลย
ของไอ้โต๊ะที่มัน
เฮ้ยอันนี้พี่ต้องแกะยังไงอ่ะ อ๋อ พี่เข้าใจแล้ว
เออ
Two thousand years later.
อืมอืม
มันเป็นเซฟใครเนี่ยพี่แงะอยู่เนี่ย ได้แล้ว ไงต่อ พี่ได้ พี่ได้ไข่มาแล้วอ่ะ
กดกดคลิกเลย
เอากูเคลี้ยงไข่เลยโอ้ได้นี่แหละโอเค
อืมใช่ใช่
ไปมาต่อไปกัน ชื่อ map ชื่อ Spray Paint โอเค ไปครับ มาแล้วไงต่อ
คนขอทานนะเนี่ยเออคนขอทานเนี่ย
โอ้ยคุยกับคนขอทาน โอเคฮัลโหลอะไรเพลงของฉันน่ะหายไปแล้ว โอเค ไงต่อไอ้เหี้ยช่วยไม่ได้หรอวะเจอกันมึง
โอเคตามมา ให้เราไปคุยกับโจรแล้ววาดรูปแล้วก็ได้
ซ่อนฟุ้ง ฮะคุยกับโจรต่อรองเหรอ
ต้องวาด อืมใช่คุยกับโจรเนี่ยเออ
แล้วเฮ้ยมึงมองกูทำไมวะ ความผิดฉันเองใหม่อ๋อแหลกเลยแล้วไงอ่ะแมวขี้เกียจอ่านแล้วไอ้เหี้ยพวกโจรมันพวกกะ
อืมให้วาดรูปมันแต่พี่ไอ้วาดรูปอะไรก็ได้
ว่าตรงไหน
อืมตรงตรงนี้เลยฮะเนี่ย
โอเค
ให้มันให้วาดจนกว่าไอ้โจรจะมีเขียวๆขึ้นวาดไปเรื่อยๆเลยไป นั่นแหละได้ละ
<laughs> เด้เพื่อนบางทีนายต้องใช้ฉันห้าสิบล้านแล้วฉันจะหานะไม่มีทางไงก็ตามโชคดีในการหามันแล้วกันนะขอบคุณมากไอ้สัตว์โอเค เราต้องไปหากระป๋องห้าอันโอเคเราเจอหนึ่งแล้ว What are you looking at
เออเออตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้
นี่เลยกระเป๋าอู้ช่วง เอ็ม อาร์ โอ เอ็ม อาร์ โอ yeah ready to O
<chuckles> Yeah.
นะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ว้าวถูกใจใช่เลยได้มาแล้วใช่ปะเนี่ย
ได้แล้วพี่ไอ้ได้แล้ว
ได้แล้วก็ออก
เอาฟุตบอลพี่ไอ้ฟุตบอลฟุตบอล
เฮ้ยจ้า
นี่พี่ไอ้ต้องเล่นจบสองตาแพ้หรือชนะก็ได้
มากูเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเลยน้อง เฮ้ยไอ้ทีม
มันอยู่คนละทีมกับพี่ไอ้อะ <chuckles>
เอ้ยโกงนี่โกงนี่เตะเตะเตะใส่นั่นเลย มันกดยังไงวะเนี่ย
อียังบอล
กดอียังบอลแล้ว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 เตะคือตัวอะไร
เตะคิกคิก
อ๋อเตะคลิกโอ้โห วิ่งเลยครับ stamina อุ้ยโดนโดนเสียบจาน
ไอ้โดนแย่งเยอะโดนแย่ง <laughs> เราไม่มีโกเลยพี่ไอ้
พอเพียงเราไปยืนเป็นโกงดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสอยให้
โอเค
รับรับรับอุ้ย
เฮ้ยเอ้าแล้วทำไมพี่เก็บไม่ได้อะ
พี่ไอ้ไม่ได้เป็นโกพี่พี่ไอ้ต้องเดินชนบอลอย่างเดียวอะ
เราต้องเดินชนบอลเลย
เดินชนบอลเลยใช่
กูไม่ใช่โกนะเนี่ยกูเป็นกองหน้านี่ ต้องเล่นถึงเท่าไหร่เนี่ย
โอเคจบแมตช์แล้วอะเหลือต้องเล่นอีกตาหนึ่ง
ต้องเล่นอีกตาหนึ่งไม่งั้นไม่จบใช่ไหม
ใช่อีกตาหนึ่งจะได้เอ็มหนึ่งเมสซี่
เอ้ยมันพิมพ์ว่าเมสซี่
<laughs> เมสซี่
โอเคต้องเล่นอีกตาหนึ่ง
โดนนะ ใช่อยู่คนละทีมกับพี่ไอ้กัน
เฮ้ยมึงดูพวกนี้ดิ
<laughs>
ไอ้สัตว์พวกเด็กดูบอล
Two thousand years later.
ไอ้ไอ้โลนไอ้โลนไม่เก็บ
เย้ชนะป่ะ ชนะ
ได้ชนะ
ชนะไม่พอได้เบสด้วยโอ้เย่โอเคเดี๋ยวเราไปแมตช์ต่อไปกันครับ Treasure Hunt
อ่า
ขุดหา
หา
ล่า
สมบัติพี่
สมบัติ
สมบัติครับ
บอกเลยสมบัติอะเลือดเยอะเยอะเยอะจริงๆใช่
ล่าหาสมบัติ
แล้วพี่ต้องทำไงต่อ
อันนี้ก็คือให้หาสามกล่องนะ
นั่นแหละ
สามกล่อง
ใช่ใช
ใช่
่
ใช่กล่อง ruby กล่อง gold กล่อง
โอเคพี่จะเริ่มหาได้ยังไง
diamond
มาพี่เริ่มแล้ว
พี่ก็ขุดแม่งเลยนะ
ใช่พี่ก็ทำงานอะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงอ่ะ
ขุดหาเรื่อยๆ
พี่ชัยต้อง
ไม่รู้ว่า
ก็
ต้องเก็บทรายก่อน
เก็บทรายเพื่ออะไรอ่ะ
อ่าเพื่อเอาไปขายครับใช่
พี่ต้องขายทรายกิโลเดี๋ยวนี้
<laughs>
เก็บทราย
เซลพี่เซล
อ้าวฟิเซอร์เลย
ใช่
แล้วพี่จะเจอได้ไงอ่ะว่าว่าสมบัติมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ๋อมันจะมีให้บอกนะ
พี่ เรื่อยๆพี่มันจะมีกล่อง
ใช่
โอเคพี่กด sell แล้วไหนพี่ต้องใส่โค้ดตรงไหน
น่าจะเจอทุกอย่าง พี่ต้องกดไปตรงรูป Twitter อะ
ที่เป็นรูปนกนะ
รูปทวิตเตอร์อ๋อนี่ไงโค้ดโอเค
ใช่
อา
นี่ใส่โค้ดอันที่หนึ่งได้ไปแล้วหนึ่งร้อยอันที่สองอ๋ออะไรก็ไม่รู้มา คนดูเขาจะใส่ตามไปด้วยป่ะเนี่ยไม่รู้ว่าอยากใส่ก็ใส่
อยากใส่ก็ใส่ครับ
อืมอยากใส่ก็ใส่
ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด
บางคนเขาโหดอยู่แล้วไง เขาไม่ใส่
แต่ของเรานี่คือ เล่นแบบไอ้ทำกิจกรรมแบบไหนก็เหมือนเล่นแบบนั้นไปในตัวนะครับไงก็เป็นไอดีเราอยู่แล้วคนดูอย่าไปกักนะครับ
ถ้าพี่อยากรู้พี่ลองเอาเมาส์ไปเอาเอาเอาเมาส์ไปดู
เนี่ย แอร์ข้างล่างเนี่ย น้องเสวีย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เงา
อันนั้นสีฟ้าที่มันอยู่ข้างบนนู้นน่ะ
นี่สีฟ้าเข้มเงา
ขุดแบบไม่ปกติมานานหนึ่งร้อยนะน้องเสวียเนาะ
ใช่เงาเหลืออันเดียว
แอนสุดท้ายมันชื่อว่าอะไรอะอเมนไทอเมนทิสอเมนทิส
เออ
Amethyst ที่มันเป็นนาฬิกาปะ
เฮ้ยครบแล้วพี่ได้แล้วนี่ไง
เอ้า
พี่พี่ว่าพี่พี่ว่าพี่น่าจะระเบิดไปแล้วแหละโอเคแมมต่อไป Funkin' Friday
อ๋อ มันกินไปเลยครับ
Funkin' Friday เลย
แพ้ก็ได้ชนะก็ได้เมื่อกี้เฟเดียสามรอบ
ให้เล่นเพลงสิบเพลง
สี่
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 สี่สี่
สี่
สี่สี่สี่
สี่เพลงพี่ต้องเล่นยัง
<chuckles>
ใช่
ไง
อ่าต้องไปที่อันนี้ครับตามมา
น้องเสวียพูดจุ๊บให้ฟังหน่อยได้ไหม
จุ๊บ
เย้ น้องเสวียเผลอเตะขอบโต๊ะหรือเปล่าเมื่อกี้พี่ได้ยินนะ
แล้วก็ให้ไปที่ The Hunt ครับใช่
อ่าฮะ
The Hunt แล้วก็ให้เล่นเพลงแรกก็คือ The Big Cheese โอเคเฮ้ยมาแล้วมาแล้วครับ
Nobody โอ้ โอ้ ย
แพ้ชนะก็ได้แพ้ชนะก็ได้
ใช่
Two thousand years later.
อันนี้ใช่ไหม Here stand the Green Guardian Collect โอ้ Need a hint
อืมได้แล้วเนาะ
เอ่อ
โอเคได้เบสแล้วเย้
เย้ เราโยไฮไหมคะง่ายๆ
อันนี้เหรอ
ใช่ให้เก็บไข่ อย่างละห้าสิบฟอง
อุ้ย
มันให้จำใครกันเนอะ
โอ้
อืม
โอ้ยกูกูกลายเป็นตัวกระเทยเลย
<laughs>
<laughs> ค่ะไม่ไหว
มันมันไอแมปอะไรไม่รู้อะ
ขอโทษ
เฮ้ย โอเคพี่จะต้องทำยังไง
อ่าให้เก็บไข่ครับ
แนะ แนะนำให้กด spacebar แล้วกด spacebar สองทีเพื่อบินอ่ะแล้วก็เอาหน้าถูกับพื้นเปิดเปิดเปิดสั่น
ใช่
หมุนหมุนจอเลยเออแล้วก็คลิกคลิกรัวๆแล้วก็ถ่ายไปตามขอบอ่ะมันจะเก็บไว้
เมื่อกี้เดี๋ยวหนูช่วยถ้าถ้าพี่ชายติดน้ำแข็งเดี๋ยวหนูช่วยพ่นไฟให้
ครบครบ
โอเคคนแล้วก็ไปไปที่รังไข่เนาะ
สูง
ไปที่รังไข่โอเคพี่มาที่รังไข่แล้ว
ฮะ
เปิด
อ่าต้องไปที่ไข่เนาะ
เห็นไหมที่มันห้าสิบเอ็ดทับห้าสิบอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวพี่กดเปิดได้เลย
กดเปิด ว้า
ได้แล้วหมดเลย
อื
ได้แล้วได้เบสแล้ว
ม
Slap Battle นะครับคนดู
ใช่ คนละก็เจ้า
อยากกินซูชิมากๆเลยตอนนี้พี่ต้องทำไงบ้างครับ
ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะร้อยห้าสิบพี่
หนู
ตีไปเรื่อยๆตีใครอ่ะ
ประตูแดงประตูแดงประตูแดง
ประตูแดง
ใช่ครับไปเลยเนี่ยพี่ตบทุกคนที่ให้ที่ขวางหน้า
อ๋อตบจังหวะจะร้อยห้าสิบ
โอ้
เฮ้ยมันเปิด skill skill การ
ใครตกมัน
มันเปิดโคโน่
ตบแบบสุดยอด
เหมือนตกใครตกมัน
มันเปิดโคโน่
Five minutes later.
อ่า
เนี่ยพี่จานมาแล้วจานมารอกระโดดขึ้นนะ โดดเลย
ฮ่า
ไปเลย
อย่า
เย้
แล้วมันจะมีบันไดไม้พี่พี่ให้พี่กระโดดขึ้นมันจะไม่เบรกให้เรา
ไม้เนี่ยนะ
ไม่ใช่งั้นอันนั้นโมอายงั้น
อ๋อโมอา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ประสาน ประสานนี่ประสานนี่โดดเลยโดดเลย
วิ่งจริงงั้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไป
โอ้โห
พี่ตรงนี้ค่อยๆเดินนะมันจะมีรูอยู่ให้พี่ไปกดตัว Q นะไม่ใช่
ฮะ
Q ตรงนี้นะข้างล่างข้างล่าง
เดินลงไปข้างล่าง
ที่มันมีปุ่มงั้น
ใช่พี่ค่อยๆเดินมา
กดแล้ว
แล้วก็มันก็จะแหย่เข้าไปแล้วพี่ก็จะได้พั่วมา แล้วพี่ต้องมาขุดตรงนี้มันจะมี X mark อยู่ตรงนี้พี่
สาบานว่านี่คือพวก
ใช่มันคือพั่ว แล้วพี่ก็ขุดจนกว่ามันจะมันจะได้เพชร
กูตรงไหน
มันจะได้กล่องเพชรนั่นน่ะตรง X mark อะพี่
อ๋อพวกเฉย
อ่า <laughs>
<laughs>
ขุดจนกว่าจะได้กล่องอุ้ยสองทีได้เลยแล้วก็รีตัวได้เลยใช่ไหมโอม
อ่าใช่แล้วก็ไปคุยกับไอ้ตัวในใต้ดิน
ไอตัวไอตัวคิวนะใช่แล้ว
โอเคกลับไปคุยใช่ไหม ได้มาแล้วได้แบบมาแล้วไปแมปต่อไปกันยากไหมแบบเนี้ย
ยังเลยงั้น
ง่าย
ไม่เลย
ยิงซอมบี้หัวที่มันหัวเป็นไข่อ่ะ
เอา เอาลุย
เจ
ไม่ใช่เกมผีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
อายไม่ใช่เกมผีงั้น
ตั้งฐานยิงซอมบี้หาอาวุธใหม่โอเค accept เฮ้ยสิบอันนี้ เฮ้ย
Cash the ball
มันมีมันมีซอมบี้เข้ามาแล้วไอ้ตี้เข้ามาช่วยหน่อย
แค่ <laughs> พี่ต้องยิงไงพี่ถ้าผมช่วยยิงพี่พี่ไม่ได้นะ
เฮ้ยมัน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 มาแค่ทางเดียวใช่ป่ะ
ใช่มั้ง
มาทางเดียว
พี่ต้องยิงหัวไข่กี่ตัวยิงกี่ตัวเฮ้ยอ๋อมันต้องได้ร้อยห้าสิบโอ้ยพี่ตาย
โซเวียตได้ใช่ไหม
เวลาตายเกิดใหม่
เฮ้ย
Two thousand years later.
โอ้โหระเบิดเต็มหน้าเลย
โอเคแล้วไงต่อ
โอเคก็ออกเกมได้เลยเนาะเสร็จแล้ว
โอเคฮะ ออกเกมได้เลยเหรอมีเงินในเกมทั้งสามหมื่นสองน่าเล่นต่อจัดแต่ว่าต้องออกแล้วไปลุย
ได้แล้ว โอเค
เนี่ยอันเนี้ยวอไทคูน
อ๋อ War Tycoon อันนี้มันให้เก็บกล่องเก็บกล่องสิบกล่องมั้งถ้าจำไม่ผิด
ง่ายง่ายง่าย เก็บเลยเก็บเลย
พี่เล่นจนกว่าพี่เล่นพี่ทำ tycoon จนกว่าพี่จะได้รถอะแล้วพี่ก็ขับรถหาเอามันจะอยู่ในเมืองอะไร
โอเคพี่ต้องทำยังไงบ้าง
cancel เลย cancel cancel เลยพี่
โอเค cancel
แค่นั้นอ่ะฮะอยากมีรถก่อนเปล่าต้องมีรถก่อนดิ
ต้องไปซื้อต้องอันนี้เหรอ
หมุนไปเรื่อยๆหมุนเอาตังค์เอาตังค์แล้วพี่ก็ปลดล็อกอะแป๊บเดียวแหละเล่น tycoon เอาแค่รถเฉยๆเราไม่ได้เอาอะไรมาก
เก็บรถแล้วก็
เอาแค่รถแล้วค่อยตามหากล่องเพราะว่าถ้าเดินไปมันจะเสียเวลาก็แล้วแต่พี่สะดวกอะพี่จะเอาพี่จะเดินไปเก็บก็ได้แต่มันไกลอะมันไกลมาก
ระวังโดนคนสอยแหละ
เฮ้ยไม่ได้เงินล้านหนึ่ง
ใช่แล้วพี่ก็ไปอัพอัพพวกข้างนอกมั้งอันนี้แหละ
ใช่
ใช่ พี่อัพจนกว่าพี่จะได้อู่อ่ะเนี่ยเนี่ยพวกข้างนอกเนี่ยพี่เดินหาเอาน่าจะแถวๆนี้แหละพี่อัพข้างนอกไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีอู่ให้ตรงแถบประตูที่ถ้าจะไม่ผิดอ่ะอู่เนี่ยป่ะพี่ไอ้เขียวๆตรงกลางพื้นซ้ายนั่นใช่ป่ะหันซ้าย
โอเค
ใช่
นั่นแหละจุดเดียวๆอ่ะ
เออน่าจะนั่นแหละ
ไม่ใช่
หรือไม่หรือไม่ก็กำแพงอ่ะสองอย่าง โอเคใช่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 กดอ่ะฮะแล้วพี่กด
ไม่เหนื่อย บอดเลย
E ใช่กด E ที่
อี
spawn ใช่
มันล็อกอ่ะ
ล็อกอยู่ น่าจะต้องไปไทคูนต่อ
ต้องเล่นมากขนาดไหนวะ
อืมแป๊บเดียวพี่เข้าไปอัพพวกข้างในก่อนเลยพี่เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้เงินแน่นอน
อ๋ออัพในเนี้ยนะ
ใช่อัพพวกในนี้ก่อนมันจะได้เงิน
Two thousand years later.
พี่อยู่บนตึกแล้วแม่งไอเนี่ยมัน
เฮ้ยมันไม่สเปาให้อ่ะ
เออทำไมวะซื้อไหมสี่สี่สิบเก้าบาทเลย
กับอะ <chuckles>
เออซื้อไปเลย
เออ ไม่เสียเวลาด้วยน้อยเดียว คุ้มอยู่
หนึ่ง
โอเคซื้อแล้ว
E กด E ตรงสีเขียวๆแผ่นสีเขียว
พี่ต้องไปไหน
ๆขับเข้าเมืองใหญ่แล้วพี่ก็ต้องข้ามข้ามสะพานด้วยถ้าจะไม่ผิดเข้าไปในเมืองกล่องมันก็อยู่ในเมืองเลยพี่มันกระจุกแค่อยู่ในเมืองนะอยู่ในตึกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตึกข้างข้างขวาพี่อ่ะใช่ใช่ตึกนั้นน่าจะมีป่ะถ้าจะไม่ผิดมีมีมี
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
มีนี่ไงใช่
ใช่
อย่า
กี่กล่อง
แล้วพี่ต้องไปกด E
ลองขึ้นลิฟต์ด้วยนะ สิบกล่อง
มีขึ้นลิฟต์ได้
ลองขึ้นลิฟต์ดู มี
อ๋อ
เรียบร้อยหมด อย่าโดดลงไปข้างล่างนะมี fall damage
โอ้ พี่ได้มาแล้วสองอันเท่ากับว่าพี่ก็ต้องไปหาตึกต่อไปเหรอ
ใช่ เนี่ยตึกเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่มันจะมีสองกล่องถ้าจำไม่ผิดนะตึกเนี้ยใช่หน้าหนึ่งกล่องแล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งกล่อง เจอคนกวนประสาทแม่งขี่เครื่องบินเจ็ตมาระดมไม่นี่ลำลมระเบิดใส่รถ <laughs> รถระเบิดตาย
เจอแล้วไงต่อหมด
ใช่ โดนลงไปโดนลงไป
อะไรครับ
ข้างใต้ตีนแบบพี่โดนลงไปเออ
เออ
ง่ายดิ ใช่ไฟไหม้อะ ไฟไหม้ใช่แล้วก็พี่ก็ขึ้นลิฟต์ไปมวย
ไม่
เฮ้ย
ได้เลย
เออ
เจอแล้ว
เฮ้ย <laughs> ของผมมันมี <laughs> ของผมเอาเจ็ตมายิงเลย <laughs> เจ็ตมายิงเลย ทำไมทำไมยังไม่กดติดตาม
อ่าไปไหนต่อดีพี่เจอแล้วหนึ่งอัน
ใช่ โอเค
อ๋อ
โอเค อันสุดท้ายหนูจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหน
เออแบบนี้
โอ้แย่แล้ว
มันก็จะเดินประมาณเนี่ย
เออ เดินมั่วเลย
เผื่อๆหนักกว่าด้วย
คอมแบทเควสเสร็จยัง
ภาพได้แล้วไหม ได้เบสแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
อันนี้คืออะไร Survival Game
อันนี้
นี่ง่ายนี่ง่าย
เอาง่ายไป
แต่พี่ต้องมีของให้ครบนะ <laughs> พี่ต้องมีเกราะมีอะไรเพราะมันตีแรง
โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเล่นมาได้เดี๋ยวผม drop ให้
ก็เพย์ใช่แล้วพี่ก็จะกลายเป็นคนป่า
เฮ้ย นี่ เจ๋งอันเนี้ยจริงว้ากูเป็นคนป่ากูทำอะไรไม่ได้เลย
มันที่ มันมีแผนที่ให้อยู่ เอ้ยไปเก็บแผนที่กัน
อะไรพี่แอดกด drop ไปอะ เก็บ อ่ะฮะกดที่กระเป๋ากด equip แล้วก็เลือกสล็อตช่องสองช่องหนึ่งก็ได้เออแล้วแต่
เออเออสองสอง
อืม
รูปอันเนี้ยรูปสีเหลืองอันนั่นแหละ
ที่มันเป็น ใช่
อันเนี้ย
ใช่
ใช่
แบบวะ
Five minutes later.
พี่จะเจอกับวีดิโก้
วิดีโอซาปาร์ตอะนะโอ้ยเฮีย
ใช่ซาแลส
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดินวนเดินวนพี่เดินวนเดินวน
อาจจะไม่แบ่งกันก็ได้นะแม่อืม ไม่ต้อง
อุ้ย
ไปตี
ปิดฉากให้
อืมโอเคแล้วพี่ก็เหมือนพี่จะไปที่หลุมมั้งที่หลุมมันนะใช่
ได้แล้ว ใช่
อ้า อ้
แต่แล้ว
นี่ไงทีนี้
เอ้ยภูเขาน่ะ
า
ก็ได้แล้วนะลองเข้าไปดู
เมโทรไรฟ์
ใช่ ไม่น่าจะมีอะไรยากหรอกมั้งมันเป็นพวก อาร์ พี อ่ะ
โอเคโลเพเลย
อ่ะอันนี้เอออันนี้อันนี้ง่าย
อันนี้หมวกให้ตอง
ไม่พี่ขี่บอลลูนบอลลูนเก็บก้อนขี้ลอยฟ้า
ขี่ด้วยกันได้ไหมวะ เออมันขี่ด้วยกันได้นี่หว่า
อ่า
ใช่ แล้วก็ให้เก็บเรื่องแสงสีฟ้านะ
แล้วก็วิน
โอเค ครบแล้วไงต่อ
แล้วก็คุยกับน้องกระต่ายเนาะ
ไอพี่กลับไปที่เดิม ลองเลย
แล้วก็คุยกับน้องกระต่าย
แล้วคุยกับ
<laughs>
เคลมเลยนะ
ไอ้อ้วน
Claim my reward ใช่
เย้
ต่อ
ได้มาแล้ว
ได้แล้วเนาะเย้
แก
อ่ะออก
แก
นี่เลยรับฮูดเฟ มับ เย่
เย
เปิบ เย่
้
part ต่อไป สามสิบห้า map โอ้โหพระเจ้า ไปดูด้วย